วันที่ในภาษาจีนและภาษาไทยต่างกันยังไงนะ ตามมาดูพร้อมกันเลยค่ะ同学们好，今天来跟王老师学习中文สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราซื้อเชอรี่ในรายวิชาภาษาจีนกันอีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันในเรื่อง今天几月几号星期几วันนี้วันอะไรวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะคะ ซึ่งเนื้อหาในครั้งนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคำศัพท์ บทสนทนาและแบบฝึกหัดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปดูจุดประสงค์กันเลยค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนครั้งนี้นะคะ นักเรียนสามารถเข้าใจหลักการเขียนวันที่ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทบทวนตัวเลขกันก่อนค่ะ ตัวเลขแรกนะคะ 一แปลว่าหนึ่ง二สอง三สาม四สี่五ห้า六หก七เจ็ด八แปด九เก้า十สิบ十一สิบเอ็ด十二สิบสองต่อไปนะคะ你们打开书翻到八十一页นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่แปดสิบเอ็ดค่ะคำศัพท์แรกนะคะคือคำว่า今天แปลว่าวันนี้คำต่อมาคือ明天แปลว่าพรุ่งนี้และเราซื้อขอเพิ่มอีกหนึ่งคำนะคะก็คือ昨天แปลว่าเมื่อวาน跟老师读三遍อ่านตามเราซื้อคำละสามครั้งนะคะ昨天昨天昨天เมื่อวาน今天今天今天วันนี้明天明天明天พรุ่งนี้ต่อมานะคะ ก็คือ星期แปลว่าสัปดาห์跟老师读三遍星期星期星期และถ้าเรานำคำว่า星期บวกกับตัวเลขอย่างเช่น星期一ก็จะมีความหมายว่าวันจันทร์星期二วันอังคาร星期三วันพุธ星期四วันพฤหัส星期五วันศุกร์星期六วันเสาร์สุดท้าย星期天วันอาทิตย์ไม่ใช่星期七นะคะ คำถัดมาค่ะก็คือ 月แปลว่าเดือน跟老师读三遍อ่านตาม老师สามครั้งค่ะ月月月คำว่า月นะคะ ถ้าเราเอาตัวเลขมาวางไว้ข้างหน้า เช่น一月ก็จะแปลว่าเดือนมกราคม二月กุมภาพันธ์三月มีนาคม四月เมษายน五月พฤษภาคม六月มิถุนายน七月กรกฎาคม八月สิงหาคม九月กันยายน十月ตุลาคม十一月พฤศจิกายน十二月ธันวาคมค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของหลักการเขียนวันที่ค่ะ วันที่ในภาษาไทยนะคะก็จะเขียนได้เป็นวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าในภาษาจีนนะคะ เราก็จะเริ่มเขียนจากเดือนค่ะ ซึ่งเดือนนะคะก็คือเย่จะอยู่หน้าสุดค่ะ ถัดมาก็คือ เป็นวันที่นะคะก็คือห้าวและสุดท้ายก็คือวันค่ะ และก็จะได้เป็น一月十七号星期一ที่เป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าคนจีนค่ะเขาจะเรียงจากอะไรที่มันใหญ่ๆก่อนมาเล็กแต่ว่าคนไทยจะเรียงจากเล็กมาใหญ่ ซึ่งเดือนนะคะก็จะมีความใหญ่กว่าวันนั่นเองค่ะ ดังนั้นเดือนก็ต้องอยู่ข้างหน้า แล้วก็วันอยู่ข้างหลังสลับกับคนไทยนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นการบ้านในวันนี้ค่ะ การบ้านก็คือแปลคำศัพท์หน้า แปดสิบเอ็ด ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่หนูๆได้เรียนกันในบทเรียนนี้กันไป หนูๆได้เรียนทั้งคำศัพท์แล้วก็ความแตกต่างระหว่างวันที่จีนและก็ไทยนะคะ เราซื่อหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะมีความเข้าใจในเรื่องนี้อย่างสูงนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครับหน้าใจเจียนสวัสดีค่ะ